เป็นไงครับวันนี้คนดูเข้ามาติดขอบสนามเนี่ยเราเป็นนักเตะเรา พบอุปสรรคไหมระหว่างการแข่งขัน
มันก็กดดันด้วยครับมันก็กดดันในการเล่นในการเรียน
เสียงเชียร์ของเขามีผลไหมเวลาบางทีเรามาอยู่ในมุมของฝั่งของชัยอบจชัยนาท
ผมว่าไม่มีครับ ไม่ใช่ว่าที่ในเกม ก็มันแคบด้วยครับมันแคบมันเตะมุมยากครับกับทุ่มครับ มันเสียเปรียบตรงนี้
ถ้าเกิดว่าเป็นเกมปกตินี่คิดว่าเกมจะออกมาในรูปเกมแบบนี้ไหมครับหมายถึงว่าไม่มีคนออกมาในสนามเหมือนวันนี้ครับ
ผมว่า ก็น่าจะปกติครับผมว่า
ก็บอกว่าผมน่าจะเล่นดีกว่านี้ใช่ไหม
เตะครับปีหน้าอยากแก้มือไหมครับ
ก็อยากแก้มือครับก็อยากเอาแชมป์ครับ
ให้ฝากเป็นตัวแทนเพื่อนๆหน่อยวันนี้คนมาเชียร์เนี่ย 80% ของสนามและดูทางบ้านเนี่ยเกือบ 2-3 ล้านคน เอาใจเชียร์หมอนทองเราอยากจะขอบคุณแรงเชียร์กระแสคนไทยยังไงบ้าง
ก็อยากขอบคุณที่เชียร์พวกผมครับก็ปีหน้าพวกผมจะกลับมาใหม่ครับจะไปฝึกซ้อมพัฒนาให้ดีกว่าเดิมครับ
โอ้โหลีลาความสามารถไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับน้องเตวรกรช่างเขียนดีนะครับ หนุ่มคนนี้นะครับเด็กหนุ่มคนนี้ถือว่ามีความสามารถมีพรสวรรค์เก่งมากๆครับทุกคนจนล่าสุดนี่นะครับทุกคน ได้รับเซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพฮะเยาวชนของการท่าเรือเรียบร้อยและก็พร้อมด้วยเพื่อนอีก2คนรู้สึกว่าอย่างนั้นนะครับทุกคนแต่ว่าเขาคนนี้คือโดดเด่นที่สุดนะครับ แม่ ก็วิตินยาแห่งบางน้ำเปรี้ยวหรือว่าวิตินยาเมืองไทยอย่างแน่นอนครับคนนี้สุดยอดแม้ว่าตัวน้องนั้นอาจจะ เขามั่นใจว่าเขาเหมือนคูตินโญ่มากกว่าแต่เขาไม่ใช่แฟนลิเวอร์พูลนะครับเขาคือแฟนแมนซิตี้นะครับ ก็แน่นอนละมีแรงบันดาลใจนะครับมีไอดอล ถึงทำให้ วัยรุ่นหรือว่าเด็กหนุ่มเนี่ยเหล่านี้น้องๆเยาวชนเนี่ย มี แรงผลักดัน และก็มีความกระตือรือร้นอยากจะเป็นอย่างนั้นอยากประสบความสำเร็จแบบนั้น ถึงทำให้เรามาดูนี่เป็นไง เหมือนเราดูนักเตะอาชีพเลยนะ ที่เราดูเขาแข่งกันในสนามเนี่ย คือ โดยเฉพาะน้องเตวรากรคือลีลาการลากเลื้อยในจังหวะพื้นที่แคบๆเนี่ยเขาไปได้ดีมากๆเลย คือเขาจัดการจัดระเบียบร่างกายได้แบบสุดยอดอะนะ ถ้าเป็นอย่างเราๆนี่ 2-3 โยกก็หกล้มแล้ว แต่เขานี่พลิ้วมากครับทุกคน คือด้วยพรสวรรค์ด้วยแววด้วย การขัดเกลาของ ครู ระดับปรมาจารย์อย่าง อาจารย์สกลนะครับ ทุกคนทำให้น้องนั้นยิ่งฉายแววออกมาให้คนดูคนชมคนเชียร์ อย่างที่ทุกคนรู้แล้วก็ประจักษ์กันนะหมอนทองวิทยาเนี่ย เป็นเหมือนแม่เหล็กเนี่ยใช้ดูดคนดู เข้ามาดูแบบมหาศาลมากมายมหาศาลนะฮะไม่เฉพาะแต่ในสนามที่ เกินความจุฮะ 50,000 กว่าคนในไลฟ์สดของช่อง 7 HD ก็ 1,600,000 กว่าคนขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง นะครับ ก็ เราปฏิเสธไม่ได้เลยส่วนมากๆมาจาก FC ของ หมอนทองวิทยานะครับ ที่เข้าไปชมเข้าไปเชียร์แน่นอนฮะเราก็ไม่ให้เครดิตของแชมป์ก็ไม่ได้นะครับ ชัยนาทก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับแฟนบอลในจังหวัดชัยนาททั้งจังหวัดแน่นอนฮะ ก็น่าจะ หลายแสนคนอยู่นะอาจจะเป็นล้านแล้วก็จังหวัดอื่นอีกก็มีครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับทุกคน แต่ด้วยสตอรี่ของ หมอนทองวิทยา ทำให้ทุกคนนั้นสนใจ นะครับ ดึงดูดผู้คนอยากไปรับรู้อยากไปดูอยากไปชมอยากไปเชียร์นั่งรถสองแถวมาแข่ง จากทีมม้ามืดม้านอกสายตา นะแข่งตั้งแต่รอบ500กว่าทีมคัดเข้ามาจนถึง รอบชิงนะครับ นั่นหมายความว่าโอ้โห ฟันฝ่าอะไรมาไม่รู้นะครับ กว่าจะก้าวมาถึงรองแชมป์นะครับ รองแชมป์เนี่ยไม่ใช่ล้มเหลวนะครับไม่ใช่ผู้ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เป็นผู้ประสบความสำเร็จนะครับจาก500กว่าทีม ได้อันดับ2นี่คือว่าสุดๆนะครับทุกคน ถ้าสมมุตินะหมอนทองวิทยานี่เป็น แชมป์เก่า2สมัย3สมัยหรือว่ารองแชมป์เก่าปีที่แล้ว โอเคความผิดหวังมากกว่านี้แน่นอน ผมว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าการคาดหวังจะสูงกว่านี้มากๆนี่อาจจะสูงก็จริงแต่เชื่อว่าหลายคนก็เผื่อใจไว้อยู่ นะครับ แต่คือเป็นครั้งแรกที่เข้ามาชิง แล้วมาถึงจุดนี้แพ้แค่ 2-1 มันเป็นอะไรที่สูสีมากๆด้วยสกอร์ที่นำก่อนนะการนำก่อนเนี่ยทำให้การ แท็กติกจะต้องมาเล่นเกมรับแหละรอสวนนะครับ เลยทำให้เกมรุกของหมอนทองวิทยานั้น อาจจะไม่ดูดุดันเหมือนชัยนาทนะครับอบจ.ชัยนาท ก็เลยปล่อยให้ชัยนาทครองบอลซะมากกว่าบุกมากกว่าเพราะอยากตีเสมอ นะครับและก็ด้วยประสบการณ์ด้วยกระดูกด้วยนะฮะผมว่าก็มีผลนะครับ หลายอย่างกองเชียร์มากมายที่เชียร์ก็เป็นการกดดันไปในตัวเหมือนกันนะครับทุกคนทำให้ประสบการณ์นั้นอาจจะยังไม่มากพอก็เลยปราชัยได้รองแชมป์ไปแต่ เห็นไหมล่ะครับ คือผลงานในครั้งนี้ฮะเวทีนี้ทัวร์นาเมนต์นี้นะครับสร้างคนสร้างน้องๆฮะ ให้ก้าวไปเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้อย่างแน่นอนนะครับอย่างน้องเนี่ยการท่าเรือเซ็นสัญญาเป็นนักเตะเยาวชนเรียบร้อยและก็เพื่อนอีก2คนนะครับ มันเป็นเหมือนนิยายนะครับทุกคนเป็นเหมือนฝันนะผมว่านะเส้นทางแห่งฝันเลยที่น้องๆก็ฝันไว้และก็ก้าวมาถึงจุดนี้แน่นอนฮะก็แสดงความยินดีแล้วก็เครดิตยกให้ชัยนาทด้วยเหมือนกันเขาก็เก่งเขาสุดยอดมากนะครับผมก็เคยทำคลิปชื่นชมไปแล้วนะครับชัยนาทในขณะที่ หมอนทองวิทยา มี FC มากมายผมก็ชื่นชมเหมือนกันนะครับคือว่าสุดยอดมากๆแล้ว คนที่โดดเด่นที่สุดก็คือแน่นอนฮะ เตวรากรนะครับวิทโยแห่งเมืองไทยนะครับ ที่ทำผลงานได้สุดยอด8ประตู นะครับ ในรายการนี้ในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับแล้วก็โชว์ลีลาลากเลื้อยให้ทุกคนได้ดูได้ชื่นใจนะครับก็เป็นปีกขวานะมีส่วนสูง168เซนติเมตรนะครับ ก็อายุเพิ่งจะ 16-17 นะฮะ เพิ่งจะ 16-17 ย่าง 18 มั้งนะครับทุกคน ยังสูงได้อีกนะครับเพราะว่าผู้ชายนี่ก็ อายุ 23 ถึงจะหมดความสูง เพราะฉะนั้นอีกหลายปีมาก อาจจะก้าวไปถึง 180 ได้นะครับเพราะว่า เนี่ยอายุแค่ 16-17 มากขนาดนี้เนี่ย เพราะว่าประเทศไทยอีกอย่างก็เรื่องโภชนาการ วิทยาศาสตร์การกีฬานะเข้าช่วยให้เด็กไทยนั้นมีความสูงตัวใหญ่นะครับ ความแข็งแกร่งนะเรื่องทักษะหรือว่าเทคนิคในการเล่นฟุตบอลนี่ผมก็ยังเชื่อมั่นศรัทธาใน เด็กน้องๆเยาวชนไทยอยู่นะครับเพราะว่าทุกครั้งที่ผมเห็นการแข่งขันผมจะเห็นลีลาและก็ความมั่นใจของเด็กไทยเนี่ยเปี่ยมล้นเลยครับทุกคน น้องเตวรากร ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ทุกคนนั้น จับจ้องเฝ้ามองอนาคตของเขาอย่างแน่นอนครับทุกคนและก็มีอีกหลายคนนะครับที่อาจจะไม่ได้พูดถึงแต่ก็โดดเด่นนะครับ พร้อมที่จะขึ้นมาเป็น ชุดเยาวชนเป็นตัวหลักและก็เป็นทีมชาติชุดใหญ่ได้แบบสบายๆนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ว่าจับพลัดจับถูเอามาแข่งไม่ใช่อย่างนั้นนะไปคัดเลือกมาไปหยิบไปยกมาแล้วก็แข่งไม่ใช่ ก็ทุกอย่างมีการขัดเกลาการฝึกซ้อมกันมาเป็นปีๆนะครับ ก็ เทคนิคการเล่นต่างๆนะฮะวินัยต่างๆ ครูระดับปรมาจารย์อย่างอาจารย์สกลก็ถ่ายทอดให้ทั้งหมด นะครับ และสิ่งหนึ่งที่ผมชื่นชมที่สุดก็คือ คำว่าเด็กไทยเนี่ย หัวใจ กตัญญูรู้คุณนะครับ การต่อยอดก็ถือว่าสบายๆเลยครับ เพราะฉะนั้นมันยิ่งทำให้การแข่งขันเข้มข้นนะครับน่าดูน่าชม ก็คนดูหลัก 50,000 กว่าคนในสนามทุกคน เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ เพชรเม็ดงามที่ถูกเจรไนแล้วก็พร้อมเอาไปเจรไนหรือว่าเพชรในตมอะไรแล้วแต่เอาขึ้นมาล้างเอาขึ้นมาเจรไน ช้างเผือกในป่าหิมพานต์อะไรก็ว่ากันไป มีให้เห็นแบบนี้เป็นความสุขเป็นความชื่นใจของคนดูด้วยเป็นกำไรนะครับคือน้องๆเนี่ย สร้างความสุขให้คนดู นะครับแม้ว่าการที่ลงไปนั่งในสนามแน่นอนผมว่าอีกอันนึงที่อาจารย์ก็ติงไว้เหมือนกันว่าอาจจะไม่เหมาะ แต่ก็ต้องทำให้จบนะครับ โดยเฉพาะการตะโกนด่า ผมเคยไปดูฟุตซอลเนาะอยู่ที่เดอะมอลล์บางแคเมื่อก่อน การที่เป็นนักเตะอาชีพอะ อารมณ์ต้องสุดยอดเหมือนกันนะเก็บกดคือจะมีฝั่งตรงข้ามตะโกนด่าเยอะแยะเลย เนาะผมก็เคยเห็นว่าการด่าเนี่ย ผมก็มองว่ามันอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นการกระตุ้น นะ เป็นภูมิได้นะถ้ามองแบบนั้นแต่ผมว่ามันเป็นการรบกวนสมาธิอยู่เหมือนกันนะเพราะการที่เราด่าใกล้ๆอ่ะ น้องๆอาจจะขาดสมาธิแต่ผมชื่นชมหัวใจโอ้โหสุดยอดมากแต่ละคนครับ ถือว่าอยู่ในวินัยเล่นกันในเกมฮะชนะกันแบบลูกผู้ชายฮะ 2-1 คือเทคนิคเท่านั้นนะครับที่จะเอาชนะกันผมว่าในเรื่องของความสามารถคุณภาพนักเตะพอๆกันนะครับทุกคน อาจจะ ชัยนาทอาจจะเรื่องประสบการณ์อาจจะเยอะกว่าก็ครองบอลได้เยอะกว่าและเขาทำได้มากกว่านะครับแล้วก็เป็นฝ่ายชนะไปและก็มีเงินอัดฉีดต่างๆเหล่านี้ บอกเลย เยอะกว่า บอลถ้วยบางประเทศอีก นะครับรางวัลที่น้องๆได้ เยอะกว่าเยอะๆเลยอะนะเยอะกว่ามากๆเลย นะบางประเทศ นะครับทุกคนนี่คือน้องเตวรากรนะครับ วิตินยาแห่งเมืองไทยหรือว่าวิทยาแห่งบางน้ำเปรี้ยวนะครับทุกคน ก็คือ คุณภาพคับแก้ว เอามาเสิร์ฟถึงที่ครับทุกคนฝากไว้เท่านี้ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับผม